เกษตรกรรมต่างๆ ให้พี่น้องเกษตรกรได้
นายทรงกฎสายแก้วที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ดรเฉลิมชัยศรีอ่อน ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ดรสาธิตปิตุเตชะ และคณะทำงานพรรคประชาธิปัตย์ลงพื้นที่ตรวจสอบพื้นที่อำเภอดอนพุดที่มีเกษตรกรและตัวแทนชาวนาที่ทำนาปีในพื้นที่ปลายน้ำที่ได้รับผลกระทบในเรื่องน้ำไม่เพียงพอในการให้ชาวนานำมาใช้ในการใกล้จะเก็บเกี่ยวในเดือนกุมภาพันธ์จึงได้ทำหนังสือผ่านทางคณะทำงานพรรคประชาธิปัตย์เพื่อนำเสนอต่อรองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งช่วยเหลือชาวนาและเกษตรกรยังขาดน้ำในอำเภอดอนพุดกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ เมื่อได้รับเอกสารเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะทำงานได้นำเรื่องและเอกสารเสนอต่อนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้รับเรื่องและสั่งการไปยังดรเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ประสานชลประทานในพื้นที่ให้การช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วนภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงจากนั้นคณะทำงานพรรคประชาธิปัตย์ได้ลงพื้นที่พบนายกเทศมนตรีตำบลดอนพุดและตัวแทนเกษตรกรพร้อมทำการตรวจจุดเพื่อเป็นการช่วยเหลือทันที และได้ประสานผู้อำนวยการชลประทานเริงรางพร้อมส่งน้ำให้ชาวนาทำการเกษตรอย่างเพียงพอแน่นอน
ก็เลยเขาทำเรื่องออกมาก็มาประชุม